จุดเริ่มต้นของโครงการการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บนเส้นทางรถไฟยุคสมัยแห่งล้านนานะคะ เริ่มต้นในปี 2563 ได้มีการเซ็น MOU ร่วมกันระหว่าง 11 หน่วยงาน โดยมีท่านรัฐมนตรีนะคะ ท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นสักขีพยานในการเซ็น MOU ในวันนั้น ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าให้เราได้มีการพัฒนาโจทย์วิจัยนะคะ ร่วมกับการรถไฟและแหล่งทุน ในการทำงานนะคะ เราได้ทำการปรับเปลี่ยนภายในตัวขบวนรถนะคะ ตัวอาหารความสะอาดของบนรถ สิ่งที่สำคัญก็คือกิจกรรมในการท่องเที่ยวของทั้ง 3 จังหวัด ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แล้วก็จังหวัดลำปางนะคะ เราได้ดึงเอาอัตลักษณ์ลักษณะของการทำงานของทั้ง 3 จังหวัดเนี่ยเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่เราได้ร่วมมือกับชุมชน
เราหยุดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มันไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่ พอเริ่มมีการขยับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเราก็ดีใจ ผู้ประกอบการก็มีความตื่นตัวที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อของที่ระลึกที่ถูกใจ แล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำอีกค่ะ
กับการเที่ยวขบวนรถไฟเส้นเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางครั้งนี้นะคะ รู้สึกประทับใจมากเลยเพราะว่าตัวดิฉันเองพอเราได้เห็นถึงสถานีรถไฟนะคะ เราจะรู้สึกว่าโอ้โหในอดีตเนี่ยต้องรุ่งเรืองมากๆ ต้องมีความงดงามมากๆ สถาปัตยกรรมเหล่านี้ยังเหลือร่องรอยให้เราได้เห็นแล้วเราก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตแบบจริงๆเลย
เป็นการส่งเสริมทำให้อาชีพรถม้าเนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าอยู่กับสังคมของเมืองลำปาง และยินดีพร้อมต้อนรับกลุ่มคนที่จะมาท่องเที่ยวเมืองลำปาง โดยการใช้ขบวนรถไฟ ซึ่งถือว่าส่งเสริมให้การท่องเที่ยวของเมืองลำปางเราเนี่ยมีการเชื่อมโยงได้เป็นอย่างดีครับผม
ประทับใจตรงอาหารเพราะว่าเขาเสิร์ฟอาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นลาบไส้อั่ว มีรสชาติที่อร่อย อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสการนั่งรถไฟเที่ยวภาคเหนือ แล้วคุณจะรู้ว่าการท่องเที่ยวโดยนั่งรถไฟ มันมีความตื่นเต้น มีความสนุกครบทุกรูปแบบเลยค่ะ อยากให้มาลองท่องเที่ยวกันดูค่ะ
โครงการนี้เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำให้เป็นต้นแบบ ก็อยากให้เป็นต้นแบบในสายอื่นๆ ว่ารถไฟเนี่ยสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ทำให้การท่องเที่ยวโดยรถไฟเนี่ยเป็นหนึ่งของทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติต่อไปค่ะ